ราศีธนู Sagittarius ช่วงวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม สัญลักษณ์ คนยิงธนู เซนทอร์ ครึ่งคนครึ่งม้า สื่อถึงการเดินทาง การแสวงหาความรู้ ความเป็นอิสระ การมองโลกกว้าง ธาตุ ไฟ สื่อถึงความกระตือรือร้น พลังงาน การมองโลกในแง่ดี ดาวประจำราศี ดาวพฤหัสบดี จูปิเตอร์ สื่อถึงโชคลาภ ความรู้ ปรัชญา การขยายตัว ลักษณะนิสัยและใจคอของชาวราศีธนู คนเกิดราศีธนู โดยพื้นฐานแล้ว เป็นคนที่มี รักอิสระ มองโลกในแง่ดี และมีความกระหายใคร่รู้สูงครับ เขาเปรียบเหมือนนักผจญภัยที่ออกเดินทางแสวงหาความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ชอบการถูกจำกัดกรอบ รักอิสระและเสรีภาพ ให้ความสำคัญกับอิสรภาพในการคิด การพูด และการใช้ชีวิตอย่างมาก ไม่ชอบการถูกผูกมัดหรือควบคุม มองโลกในแง่ดีและมีอารมณ์ขัน เป็นคนคิดบวก มีความสดใส และมีอารมณ์ขัน ทำให้เป็นที่รักและสบายใจของผู้คนรอบข้าง ซื่อตรงและจริงใจ เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา คิดอะไรพูดอย่างนั้น ไม่ชอบการเสแสร้งแกล้งทำ กระตือรือร้นและรักการผจญภัย เต็มไปด้วยพลังงาน ชอบความท้าทาย การเดินทางและการค้นพบสิ่งใหม่ๆ อยากรู้อยากเห็นและชอบเรียนรู้ มีความกระหายในความรู้และปรัชญา ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มองการไกล มีแนวคิดที่เป็นนามธรรม และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ ไม่รอบคอบและหุนหันพลันแล่น ด้วยความที่ใจร้อนและมองโลกในแง่ดีมาก บางครั้งอาจจะตัดสินใจโดยไม่รอบคอบ หรือขาดความอดทน หน้าที่การงาน